ในโลกขององค์การป้องกันภัยทางอากาศเครื่องบินขับไล่สมรรถนะสูงถือเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้กองทัพอากาศของแต่ละประเทศสามารถปกป้องน่านฟ้าได้อย่างมั่นใจ และหนึ่งในเครื่องบินที่ได้รับการยอมรับว่ามีความคุ้มค่า คล่องแคล่วและทันสมัยที่สุดในโลกระดับเดียวกัน นั่นก็คือ JAS-39 Gripen C/D จากสวีเดนเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ที่ถูกออกแบบมาให้ตอบโจทย์การรบยุคใหม่ทั้งในด้านการโจมตีการป้องกันการลาดตระเวนและการปฏิบัติการร่วมกับระบบอื่นๆได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ Gripen ถูกออกแบบโดยบริษัทซาบให้เป็นเครื่องบินที่มีน้ำหนักเบา คล่องตัวและต้องการงบประมาณในการดูแลรักษาที่ต่ำกว่าคู่แข่งอย่าง F-16 หรือ Eurofighter Typhoon อย่างเห็นได้ชัดแต่ยังคงประสิทธิภาพระดับสูงทั้งในด้านอากาศสู่พื้นและอากาศสู่อากาศรุ่น C และ D คือรุ่นที่ได้รับการปรับปรุงให้เหมาะสมกับการใช้งานระหว่างประเทศ โดยรุ่น C เป็นแบบที่นั่งเดียวและรุ่น D เป็นแบบ2ที่นั่งใช้สำหรับฝึกบินหรือปฏิบัติภารกิจที่ต้องการเจ้าหน้าที่เสริม สิ่งที่โดดเด่นที่สุดอย่างหนึ่งของ Gripen คือขนาดที่เล็กแต่พลังขับที่สูง ทำให้มันสามารถเร่งความเร็วได้อย่างรวดเร็วและควบคุมได้อย่างแม่นยำระบบควบคุมการบินแบบดิจิทัล Fly-by-Wire ทำให้เครื่องตอบสนองต่อคำสั่งของนักบินได้อย่างลื่นไหล และลดภาระงานในสถานการณ์ที่กดดันสูง นอกจากนี้การออกแบบทางอากาศพลศาสตร์ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Gripen ช่วยให้มันมีความสามารถในการบินมุมปะทะสูงและรักษาความคล่องแคล่วได้แม้ในสภาพที่การเคลื่อนที่จำกัด อีกด้านหนึ่งที่ทำให้ Gripen เป็นที่ยอมรับคือระบบอาวุธที่หลากหลายและรองรับมาตรฐาน NATO หลายประเภทตั้งแต่ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะสั้น IRIS-T ไปจนถึงขีปนาวุธระยะกลางเช่น AMRAAM และเมตอซึ่งเมตอนั้นถือเป็นหนึ่งในขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะไกลที่ทันสมัยที่สุดในโลกความเร็วเหนือเสียงระดับแมท 4 ทำให้ศัตรูแทบไม่มีโอกาสหลบหนีเมื่อถูกยิงใส่นอกจากนี้ Gripen ยังสามารถติดตั้งอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่พื้น เช่น GBU-12 AGM-65 Maverick และอาวุธโจมตีแบบนำวิถีแม่นยำสูงอื่นๆได้อีกจำนวนมากทำให้มันเป็นเครื่องบินรบที่ยืดหยุ่นและพร้อมใช้งานในสถานการณ์หลากหลาย ระบบเรดาร์ของ Gripen C/D ใช้เรดาร์ PS-05A ที่มีความสามารถในการตรวจจับหลายเป้าหมายพร้อมกันและติดตามเป้าหมายในระยะไกลโดยเทคโนโลยีที่พัฒนามาจากเรดาร์ของตอร์นาโด ADV ช่วยให้มันสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ และยังรองรับโหมดการตรวจจับอากาศสู่พื้นเพื่อค้นหาและโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินด้วยความแม่นยำสูง ด้านห้องนักบิน Gripen C/D ถูกออกแบบให้ใช้งานง่ายและล้ำสมัย นักบินสามารถรับข้อมูลจำนวนมากผ่านจอแสดงผลหลายจอแบบสี รวมถึง HUD ที่ให้ภาพคมชัดระบบทั้งหมดออกแบบมาเพื่อลดภาระงานของนักบิน และเพิ่มความสามารถในการตัดสินใจอย่างรวดเร็วในสถานการณ์รบ การเชื่อมโยงข้อมูลหรือ Data Link ของ Gripen ถือเป็นหนึ่งในจุดเด่นที่สุดเพราะมันสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลกับเครื่องบินลำอื่น ยานภาคพื้นหรือศูนย์บัญชาการได้แบบเรียลไทม์ทำให้หน่วยปฏิบัติการทั้งหมดสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัย อีกหนึ่งข้อดีสำคัญของ Gripen คือค่าบำรุงรักษาที่ต่ำเครื่องบินรุ่นนี้ถูกออกแบบให้ซ่อมบำรุงได้ง่าย ใช้ชิ้นส่วนที่ทนทานและเปลี่ยนได้รวดเร็ว แม้ในสนามบินชั่วคราวหรือพื้นที่จำกัด ช่างเพียงไม่กี่คนก็สามารถเตรียมเครื่องใหม่ให้พร้อมขึ้นบินภายในเวลาไม่นาน จุดนี้ทำให้ Gripen เหมาะกับประเทศที่ต้องการยุทโธปกรณ์คุณภาพสูงแต่มีงบประมาณจำกัด หรืออยู่ในสภาพแวดล้อมที่ต้องใช้การปฏิบัติการแบบกระจายตัว ในแง่ของสมรรถนะ Gripen สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ประมาณแมค 2 และมีรัศมีทำการที่เพียงพอต่อภารกิจหลากหลายรูปแบบ แม้ว่าเครื่องจะมีขนาดเล็กแต่สามารถบรรทุกอาวุธได้จำนวนไม่น้อย พร้อมยังรองรับถังเชื้อเพลิงเสริมเพื่อเพิ่มระยะทางการบิน และรองรับการปฏิบัติการทั้งในเวลากลางวันและกลางคืน รวมถึงสภาพอากาศที่หลากหลาย Gripen C/D ยังถูกพัฒนามาโดยคำนึงถึงการป้องกันตนเองด้วย ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ติดตั้งมาอย่างครบครัน ทั้งเครื่องรบกวนสัญญาณระบบเตือนการถูกล็อกเป้าระบบเตือนขีปนาวุธและกลไกปล่อยเป้าลวงทั้งแบบความร้อนและเรดาร์ทำให้มันมีโอกาสเอาตัวรอดสูงมากหากตกอยู่ในสถานการณ์เสี่ยง สิ่งเหล่านี้ถูกผสานเข้ากับข้อมูลจากเรดาร์และเซ็นเซอร์อื่นๆทำให้นักบินมีภาพรวมของสถานการณ์อย่างชัดเจน และตอบสนองต่อภัยคุกคามได้อย่างทันท่วงที Gripen C/D ได้เข้าประจำการในหลายประเทศรวมถึงสวีเดนเช็กฮังการีและแอฟริกาใต้โดยไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินรบ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ขององค์การพึ่งพาตนเองทางการทหารในงบประมาณที่สมเหตุสมผล หลายประเทศประเมินว่า Gripen เป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่คุ้มค่าสูงสุด เมื่อพิจารณาจากความทันสมัยค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติการและความหลากหลายของภารกิจที่มันสามารถทำได้ สำหรับประเทศไทย Gripen ก็มีบทบาทสำคัญเช่นกันโดยเข้าประจำการในฝูงบิน 701 จังหวัดสุราษฎร์ธานีและได้พิสูจน์ให้เห็นถึงความสามารถในการปฏิบัติภารกิจต่างๆไม่ว่าจะเป็นการสกัดกั้นการลาดตระเวนการโจมตีภาคพื้นดินรวมถึงการประสานงานข้อมูลกับระบบอื่นๆของกองทัพไทย Gripen ช่วยให้กองทัพอากาศมีความพร้อมในการรับมือภัยคุกคามยุคใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ แม้ว่าเทคโนโลยีจะพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว แต่ Gripen C/D ยังคงเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่เหมาะสมกับหลายประเทศทั่วโลก ด้วยความสามารถที่ครบเครื่องโครงสร้างที่ทันสมัยและระบบอาวุธที่ปรับให้เข้ากับยุคสมัยได้อย่างต่อเนื่อง มันไม่ใช่เพียงเครื่องบินรบแต่เป็นระบบรบเต็มรูปแบบที่ให้ทั้งความยืดหยุ่น ความคล่องตัวและความคุ้มค่าในเวลาเดียวกัน ท้ายที่สุด Gripen C/D คือเครื่องบินที่สร้างขึ้นจากแนวคิดว่า ประสิทธิภาพสูงไม่จำเป็นต้องมีราคาสูง และความคิดนี้ทำให้มันเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกของเครื่องบินรบยุคใหม่ ไม่ว่าจะใช้ในการป้องกันน่านฟ้า การสร้างความมั่นคงหรือการใช้งานในภารกิจเชิงรับและเชิงรุก Gripen ยังคงยืนหยัดในฐานะเครื่องบินขับไล่ที่คุ้มค่าที่สุดลำหนึ่งในโลกใบนี้